สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับช่อง ยายมะนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆ ทำวิธี เปลี่ยนกระถางให้ต้นบอนของเราสวยๆเนี่ยค่ะ รู้สึกว่ากระถางต้นบอนของเรานะคะ เล็กมากๆ บอนนะคะ บอนตอนแรก บอนจะออกใบอย่างนี้ แตกใบอย่างนี้ ในช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนๆ ในช่วงหน้าฝน บอนทุกชนิด บอนทุกชนิดทุกประเภทนะคะทุกคน ส่วนมากแล้ว หน้าแล้งหรือว่าอากาศร้อนๆ บอนจะไม่ค่อยแตกยอดแตกกอนะคะ นี่ของยายมะนาว เอาหัวบอนนะคะ หัวบอนต้นนี้ วางไว้กับกระถางนี่ค่ะ โดยที่ว่าวางไว้แล้วก็เอาใบไม้เศษใบไม้นี่ค่ะ เอาเศษใบไม้นะคะ เศษใบไม้กลบไว้นะคะ เศษใบก้ามปูค่ะ ดินใบก้ามปูนี่ค่ะ ให้ดูนะคะ ว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะปลูกต้นบอนนะคะ ให้สวยๆให้ออก ตาออกหน่อออกแตกใบสวยๆอย่างนี้ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรามีหัวบอนนะคะ ถ้าเรามีต้นแม่พันธุ์แล้ว เราพยายามอย่าเพิ่งไปแคะนะคะ อย่าเพิ่งไปแคะ หน่อของบอนออกนะคะ ถ้าเราอยากได้ กอใหญ่ๆแบบนี้ ถึงจะกระถางเล็กๆดูสิคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นบอนชอบดินแบบที่ว่าเป็นเศษใบไม้ เศษวัสดุใบไม้นะคะ ทุกคน บอนจะชอบดินเป็นเศษวัสดุใบไม้ จะเป็นพวกเศษฟางก็ได้นะคะ แต่ว่าเศษฟางจะย่อยสลายไม่เป็นดินให้กับต้นไม้ หนึ่งนะคะ เศษฟางนะคะ ควรรู้ไว้เลยนะคะ ทุกคนเศษฟาง ดีสำหรับกลบ ต้นไม้คลุมต้นไม้นะคะ คลุมต้นไม้ให้แค่ความชุ่มชื่นนะคะ ให้แค่ความชุ่มชื่น สักระยะหนึ่งแต่จะให้ย่อยสลาย มาเป็นดินดีที่สุดให้ได้ดีที่สุดก็คือ เป็นใบก้ามปูนะคะ ทุกคน เป็นใบก้ามปูก็คือจะย่อยสลายพอเขาย่อยสลายแล้วก็จะมาเป็นปุ๋ย ให้กับใบไม้ของเราใบไม้ของเราจะได้สวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะคือต้นบอนนะคะ วันนี้คือพาเพื่อนๆดูต้นบอนนะคะ บอนของยายมะนาวปลูกไว้ ลืมชื่อค่ะ เดี๋ยวจะ ไปค้นหาชื่อนะคะ บอนต้นนี้ว่าชื่ออะไร แค่ระยะแค่ แค่1 เดือน 1 เดือนกว่าๆนะคะ1 เดือนกว่าๆช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะมิถุนามาเนี่ยนะคะเนี่ยบอนของยายมะนาวก็แตกหน่อแตกยอดออกมานะคะยายมะนาวจะวางไว้แล้วก็ไม่รดน้ำนะคะช่วงหน้าแล้ง จะพยายามไม่ต้องรดน้ำนะคะช่วงหน้าแล้งถ้าบอนลงหัวถ้าต้นบอนของเราลงหัวเราไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะเพราะว่าเขาจะไม่กินน้ำเขาจะอยู่อย่างนั้นนะคะเขาจะอยู่จนกว่าจะถึงฤดูกาลหน้าฝนนะคะเพื่อนๆถ้าถึงฤดูกาลหน้าฝนแล้วเขาก็จะแตกกอแตกใบของเขา ขึ้นมาเองค่ะขึ้นมาเองและหลังจากนี้เราก็ดูแลรักษาเขาให้ดีว่า เขาจะแตกหน่อออกมาอย่างเยอะเลยนะคะเพื่อนๆหลังจากที่นายมะนาวนะคะแค่หนึ่งหัวบอนนะคะเนี่ยวางไว้กับเศษใบไม้นะคะเศษใบก้ามปูนะคะให้เพื่อนๆได้ดูเลยค่ะนี่ค่ะเศษใบก้ามปูกระถางเล็กนิดเดียวค่ะกระถางแค่กี่นิ้ว4 นิ้วค่ะเนี่ยกระถางแค่4 นิ้วนะคะเนี่ยกระถางนี้แล้วเขาก็แตกหน่อออกมาแตกหน่อออกมาแตกใบออกมาลักษณะแบบนี้จากด้วยใบก้ามปูนะคะเขาก็กินปุ๋ยจากใบก้ามปูใบก้ามปูจะดีที่สุดนะคะสำหรับการปลูกต้นไม้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะย่อยสลายแล้วก็กลับกลายไปเป็นดินให้เราได้นะคะมาค่ะเรามาเปลี่ยนกระถางให้ต้นบอนของเราด้วย ใบก้ามปูนะคะดินใบก้ามปูนะคะเพราะว่ายายมะนาวช่วงนี้ไปออกไปหาใบก้ามปูไม่ค่อยจะได้นะคะแล้วก็ไปเก็บหมักมาไม่ได้แล้วยายมะนาวก็จะไปซื้อดินที่มีใบก้ามปูผสมนะคะเพื่อนๆดินมีใบก้ามปูผสมจะดีมากๆนะคะทุกคนนี่คือดินที่เป็นใบก้ามปูนี่ค่ะจะเป็นใบก้ามปูอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะนี่เป็นดินใบก้ามปูนะคะทุกคนถ้าคนไหนที่ชอบปลูกต้นไม้ให้คิดเสมอนะคะว่าดินที่จะดีที่สุดนี่ก็คือนี่ค่ะจะมีเม็ดเลยค่ะจะมีเม็ด ให้ดูจากโลโก้เขาด้วยนะคะเวลาซื้อบางทีบางเจ้าเขาจะไม่มีใบก้ามปูเลยจะเอาใบไม้ต่างๆจะไม่เป็นผลนะคะจะไม่ดีเหมือนใบก้ามปูแต่เจ้านี้คือยายมะนาวจะใช้ประจำถ้ายายมะนาวไปหาเก็บเศษใบก้ามปูไม่ได้เนาะถ้าเก็บมาได้ยายมะนาวก็จะเอามากลบ เป็นความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้นะคะเรามาดูกันเลยค่ะนี่ค่ะเราก็มาใส่ดินใบก้ามปูไปเลยนะคะเทลงไปเลยค่ะ เทลงไป เล็กน้อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราจะเปลี่ยนกระถางให้เขาเพราะว่ากระถางนี้ยายสุมาริน ยายมะนาวโทษทีนะคะชื่อจริงของยายก็คือยายสุมารินก็คือสุมารินนะคะก็เลยติดปากยายมะนาวชื่อเล่นของยายมะนาวนะคะเราก็จะดึง ใบ ต้นไม้ทุกชนิดนะคะก่อนที่เราจะเปลี่ยนเราต้องรดน้ำก่อนนะคะรดน้ำเพราะว่าเราจะดึงเราจะถอนขึ้นออกจากกระถางเก่าของเขาได้ง่ายๆนะคะจะไม่ติดกระถางเลยนะคะดูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะคือชุ่มชื้นแล้วนะคะนี่ยายก็จะดึงขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะ ดึงขึ้นมาได้ง่าย ๆนะคะ ดึงขึ้นมาได้ง่าย ๆ ดูรากค่ะ ดูราก ถ้าคนไหนที่อยากจะแยกกอก็แยกได้นะคะ แยกให้เขาได้หลาย ๆ กอแต่ยายชอบให้เป็นกอใหญ่ๆ บอนกอใหญ่ ๆ จะสวยนะคะ บอนกอใหญ่ ๆ จะสวย และรออีกสักพักหนึ่งรออีกสักประมาณสักระยะหนึ่งยายถึงจะให้เป็น แยกกระถางให้เขานะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆเราก็วางบอนต้นบอนลงกระถางที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ นี่จะเป็นกระถาง ประมาณ 8 นิ้วนะคะ จาก 4 นิ้วมาเป็น 8 นิ้วนะคะ เราก็ใส่ดินที่เราเตรียมมาเนี่ยค่ะ ปิดเลยค่ะ ง่าย ๆนะคะ ด้วยดินใบไม้นะคะ ถ้าปลูกต้นไม้ทุกชนิดเพื่อนๆให้นำดินใบไม้นะคะ ดินใบไม้แกลบดำนี่จะไม่ค่อยต้นไม้จะไม่ค่อยโตนะคะ ต้นไม้จะไม่ค่อย โตแล้วก็จะไม่ค่อยแข็งแรง จะไม่ค่อยสวยนะคะ ใบจะไม่ค่อยสวย แต่ถ้าเราใช้ใบ ก้ามปูดินใบก้ามปู นี่ก็ ต้นไม้ของเราก็จะ แตกใบแตกกออย่างสวยงาม เพราะว่าใบก้ามปูจะเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดให้กับต้นไม้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ ต้นบอนของยายมะนาวนะคะ สวยมากๆค่ะ วิธีง่าย ๆนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางต้นไม้ทุกครั้งเราต้องรดน้ำให้กระถางเก่าก่อน เพราะว่าเราจะได้ถอนดึงต้นออกมาเปลี่ยนกระถางใหม่ด้วยง่าย ๆ และอย่าลืมว่าเรา ต้อง ใช้ ใบก้ามปูเท่านั้นนะคะ ปลูกถึงจะสวยต้นไม้ทุกชนิด สวยงามแน่นอนค่ะ ถ้ามีดินใบก้ามปูนะคะ ทุกคนใบก้ามปูหาได้ไม่ยากนะคะ ทุกคนเพื่อนๆ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยายมะนาวด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะนาว สร้างคลิปทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ